ครับสวัสดีแฟนเพจสืบสวนข่าวอาชญากรรมนะฮะ วันนี้เราอยู่ กันที่ ซอยเพชรเกษม 77 นะฮะ พื้นที่ของสน.หนองแขมกรุงเทพมหานครนะครับท่านผู้ชม วันนี้พี่หนุ่มมาลงพื้นที่ครับกับทีมงาน นะสมาคมนักรบด่านเถื่อนนะมากันหลายชีวิตนะฮะ วันนี้เรามาดูนะฮะว่า เกิดเหตุอย่างไรนะฮะที่มีเจ้าหน้าที่อ้างเป็นสายสืบชุดสืบของสน.หนองแขมนะครับเข้ามา เรียกแฟนของคุณจอยคือคุณชาญนะฮะอายุ 49 ปีนะ อายุ 49 ปี นะฮะเรียกมาตรวจฉี่หน้าบ้านนะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับ คุณจอยกับสามีฮะ นี่นะท่านผู้ชมครับบ้านหลังนี้นะฮะ นี่บ้านหลังนี้นะท่านผู้ชมเป็นห้องเช่านะครับท่านผู้ชมครับเป็นห้องเช่า เป็นห้องเช่า เห็นไหม นี่เป็นห้องเช่านะฮะ อันนี้จะเป็น เพชรเกษม 77นะฮะ ซอย 2 แยก 2-2 นะนี่เป็นห้องเช่า นะท่านผู้ชมครับ บ้านน้องผู้เสียหายนะครับหลังนี้นะฮะ หลังนี้นะเดี๋ยวไปคุยกับน้องจอยนะ
ภาพเดี๋ยวย้ายดูภาพ
ครับโอเคอ่ะ น้องจอยสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณจอยเนาะ
ค่ะคุณจอยค่ะ
คุณจอยอันนี้คุณชาญสามีใช่ไหมครับ
ค่ะ
ช่วยเล่าเหตุการณ์วันนั้นที่เกิดขึ้นให้ฟังหน่อยครับ
ก็วันนั้นหนูเดินออกมาหน้าบ้านพอดี
ว่าวันที่เท่าไหร่ครับวันที่
วันที่21เดือนกันยาค่ะ
20 ครับกันยา
พอดีว่าหนูเดินออกมาหน้าบ้านพอดีและบัดทีนี้ มีผู้ชาย3 คนเข้ามาเขาก็เลยมาถามหาแฟนหนูว่า แฟนอยู่ไหมหนูก็เลยบอกว่าอยู่ที่แรกหนูก็คิดว่าเป็นลูกค้าเนาะหนูก็บอกว่าอยู่แล้วบัดทีนี้เขาเลยถามว่าแฟนชื่ออะไรหนูบอกว่าชื่อชาญมีอะไรเลยคะมีคนร้องเรียนไปว่าแฟนเสพยา
อืม อืม
แล้วบัดนี้เขาจะมาขอตรวจฉี่หนูก็เลยถามว่าฮะแฟนหนูเสพยาหนูก็งงแฟนหนูก็เลยเพิ่งจะเลิกงานหนูก็เลยไปเรียกแฟนว่าพี่อาบน้ำเสร็จหรือยังเนี่ยมีคนบอกว่ามีคนมาขอตรวจมาขอตรวจฉี่เขาบอกว่ามีคนร้องเรียนมาว่าพี่อะเสพยาเขาบอกว่าเป็นสายลับ
อืม อืม อืม
เขาบอกเป็นสายลับแต่เขาไม่มีเอกสารอะไรมาเลย
ต่อ
ขอดูเอกสารก็ไม่มี
ตอน
นั่นแหละพี่ขอดูเอกสารก็ไม่มีแล้วบัดทีนี้เขาก็ จะพาแฟนหนูไปป่ามุมนู้นหนูก็เลยบอกว่าอย่าลงไปอย่าลงไปไม่ต้องไป
อืม อ๋อเจาะไปป่ามุมนู้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วบัดทีนี้เขาก็เลยลากไปฉี่ตรงไปตรวจฉี่ตรงต้นกระถินตรงนี้มุมนี้
มุมนู้น อื ม ที่แรกแฟนก็ทำอะไรอยู่ในบ้านครับ
เขาอาบน้ำเพิ่งเสร็จพี่เพิ่งกลับมาจากทำงานค่ะ
อ๋อเข้ามาจากทำงานแล้วเพิ่งเสร็จประมาณบ่ายโมงกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่ใช่ค่ะ
ครับ ละอาบน้ำอยู่แล้วก็มีชายสามคน
ใช่จ้ะใช่จ้ะ ใช่ค่ะ
บอกว่าเป็นสืบ
เป็นสืบเขาบอกเป็นสายสืบนอกเครื่องแบบ
นอกเครื่องแบบ
มาขอตรวจฉี่มีคนร้องเรียนไปว่าแฟนหนูน่ะเสพยาแต่ไม่รู้ยาอะไรหนูก็ไม่รู้หนูก็ไม่ได้ถามหนูก็งงหนูก็ตกใจว่าแฟนหนูไปเสพตอนไหน
อืม อืม ครับ อืมฮึ อืมฮึ
แล้วลูกหนูก็ปิดเทอมด้วยเขาก็อยู่กันแฟนหนูไอ้คนโตอ่ะมันก็รู้เรื่องมันเลยบอกฮ่าแม่พ่อไปเสพยาเหรอมันเป็น
อืม โอ้วันนั้นลูกสาวอยู่ด้วย
ลูกสาวอยู่ด้วยทั้งสองคนคนเล็กก็4 ขวบคนโตมันรู้เรื่องแล้วมันก็บอกว่าฮะแม่พ่อไปเสพยาเหรอ
อืม อืมฮึ
ลูกหนูมันยังรู้ถามเลยบอกพ่อไปเสพตอนไหนเล่าพ่อก็ไม่กินมันยังมีคำถามขึ้นมาแบบนี้แล้วหนูก็แบบว่า
ครับ
เราก็แบบ ทำไมลูกเรายังรู้จักถามแบบนี้เลยแล้วครอบครัวเราอ่ะมันเสียหายไหมพี่ตรวจฉี่ไม่มีเอกสารหลักฐานอะไรมาเลยถ้าเจ้าหน้าที่จริงๆมันต้องแสดงเอกสารหลักฐานต้องแสดงบัตรเจ้าหน้าที่ให้ชัดเจน
อืม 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 อันนี้เขาแสดงไหม
ไม่แสดงหนูขอดูมันก็บอกว่าเป็น มันบอกเป็นเอกสารลับของราชการเอ้าไอ้เหี้ยมึงมาตรวจกูแล้วกูเสียหายนี่กูไม่เสียหายแล้วมึงมาตรวจกูไม่มีเอกสารอะไรมาให้กูดูเลยไอ้สัตว์เนี่ยหนูพูดอย่างนี้หนูในใจหนูนะแต่หนูไม่ด่าออกไปหรอก
อื ม อืม ครับ
กล้อง body cam ก็ไม่มีไอ้เหี้ยมึงไปมึงมาตรวจคนกล้อง
อืม อืม
body cam ก็ไม่มีเจ้าหน้าที่มันต้องติดกล้องมาตรวจคน
ครับ อืมอืม
แล้วมันมาตรวจถึงมันจะเป็นเจ้าหน้าที่ก็จริงมาเคาะประตูบ้านก็ตรวจอย่างนี้มันผิดอยู่แล้วมันกด
บัตรสังเกตดูบัตรอะไรครับเป็นบัตรสีขาวขาว
มันไม่ให้หนูจับดูเลยเป็นบัตรไอ้มันเป็นบัตรไอ้
ขาวขาวใช่ไหมหรือว่าบัตรสีออก
ออกสีน้ำเงินหน่อยอ่ะหนูจะจับดูมันไม่ให้หนูจับเพราะว่าหนูจะอ่านดูไงมันตัวเล็กหนูต้องมาจับมันบอกไม่ให้มันไม่ให้มันให้ดูแต่แค่นี้มันให้จับดูมันของคอมันมาไอ้อ้วนๆนั่นน่ะในคลิปอ่ะ
น้ำเงิน อืม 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 อืม
นั่นแหละ
อ้วน
และแฟนหนูเขาก็ไม่พูดเพราะว่าเขาพูดไม่ค่อยเป็นหนูก็เลยมันก็เลยไล่หนูมันบอกว่ามันไม่ใช่ตัวหนูมันไล่หนูหนูบอกว่าเอาครอบครัวหนูนะหนูต้องปกป้องครอบครัวหนูเพราะว่าแฟนหนูเขาพูดไม่เก่งหนูบอกแบบเนี้ย
ๆอื ม อืม
มันไล่หนูบอกว่าหนูพูดมากเอ้าไอ้เหี้ยกูจะพูดมากไม่ได้แล้วเป็นแฟนกูมันเป็นครอบครัวของกูมันเป็นแฟนกูกูต้องปกป้องครอบครัวกูไหม
ภาพอ้วนเมื่อกี้ในภาพคนอ้วนคนอ้วนคนอ้วน
เนี่ยแหละหนูจะอยากจะเอาคนที่มันร้องเรียนไปอ่ะมันเป็น
ภาพคนอ้วน
อ้าวคนอ้วนอยู่ไหนภาพคนอ้วนอยู่ไหนภาพ
คนไหน
อื
ถ้ามันเปิดเผยได้เปิดเผยให้หนูด้วยว่าคนไหนมันร้องเรียนไปอ่ะหนูจะเอามันคืน
ม อืม อืม
ถ้าเปิดเผยคนที่มาร้องเรียนไปได้นะแต่ว่า
อืม ครับ
มันจะยากหน่อยนั่นแหละแต่ว่าจัดการมาเลยไอ้3ตัวเนี่ยเด็ดหัวมันเลย
ภาพคนอ้วนคนนี้ใช่ไหมครับ
หนูไม่ยอมอยู่แล้ว ใช่จ้ะ
คนนี้นะ
ทั้งสามนั่นแหละไอ้ที่ใส่แมสที่หนูบอกมันอ่ะ
อันนี้ไม่คนอ้วนที่บอกว่าคนอ้วนคนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
คนอ้วนคนนี้
แล้วก็ไอ้ที่ใส่แมสนั่นแหละ
อ๋อที่ป้ายแขนคอนี่เป็นป้ายสีออกน้ำเงินขาวขาว
นั่นน่ะป้ายนี่แหละป้ายนี่แหละนี่แหละหนูจะจับดูก็ไม่ให้ดูแล้วมันบอกว่ามันมีเอกสารแต่ไม่ให้หนูอ่านเอกสารมึงไม่ให้กูอ่านเอกสารแล้วกูจะรู้ไหมว่าไอ้มึงมันเป็นของใครมึงมาจากหน่วยงานไหนไอ้เหี้ย
อืม อืม อืมครับ
มันคิดว่าพวกเรานี่โง่กันนะพี่มันคิดว่าเราไม่รู้อะไรเลยนะ
ครับ
มันมาขูดรีดมันจะมานี่แหละมันจะมาป้ายยามันจะมาเอาเงินมันจะมา
อืมอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ไม่ทราบเนาะ
ใช่ มันจะมายัดนี่แหละเนี่ยถ้าหนูไม่คุมเชิงแฟนหนูนะมันเปลี่ยนไปแล้วนะไอ้ตัวที่ตรวจฉี่เป็นสีม่วงให้แล้ว
ครับอืม
แต่ว่าหนูคุมเชิงหนูถ่ายวิดีโอตลอด
คือตอนนั้นเขาเข้ามาในบริเวณบ้านไหมได้เข้ามาอ๋อปิดประตูไว้ใช่ไหม
หนูปิดประตูไว้หนูบอก เขาจะเข้าหนูบอกพี่จะเข้ามาบ้านหนูนะหนูบอกแบบนี้เลย
อืม
พี่จะเข้ามาบ้านเขาก็ยืนอยู่ตรงเนี้ย เออหนูจะไปเรียกแฟนหนูออกมาหนูบอกอย่าเข้ามาเป็นเด็ดขาดเลยบ้านหนูหนูก็ว่าอย่างเงี้ย
ตอนแรกเขาจะเข้าไป
เออเขาจะเดินเข้ามาแหละเพราะว่าหนูเปิดประตูอยู่แล้วหนูไม่ให้เข้าหนูบอกอย่าเข้ามานะ
อ๋อ ที่แรกว่าเห็นทำท่าที่จะเข้าไปแล้ว
ใช่ใช่ทำท่าจะเข้าไปคุยอยู่ตรงนี้
แต่คุณจอยบอกว่าไม่ต้องเข้ามา
ใช่ค่ะใช่ค่ะหนูรู้ทันหนูรู้ทัน มันจะเข้าไปแล้วเพราะว่ามันเห็นว่าหนูนี่ตัวคนเดียวแหละแฟนหนูมันยังอาบน้ำอยู่ข้างในไง
อืม อืมครับ
แล้วทีนี้ลูกหนูก็เลยวิ่งออกมาลูกหนูตัวเล็กอ่ะ
อืมโอเค
นั่นแหละ
กล้องตรงนี้กล้องวงจรปิดของคุณจอยถูกต้องไหมครับ
ของหนูจ้ะอันนี้ของหนู
อันนี้นะฮะที่กล้องที่ส่งให้ดูนะฮะจากกล้องตัวนี้ใช่ไหมฮะ
จ้ะจ้ะ ไอ้ที่กล้องตัวนี้อ่ะ3คลิปหรือ2คลิปนี่แหละแต่ว่าไอ้ตัวที่มันคุยในรถน่ะเป็นคลิปในมือถือหนูเองอ่ะนั่นน่ะที่หนูถ่ายที่มีทะเบียนรถอ่ะ
อืมครับ อ๋อที่โอเคตัวนี้นะครับ
ตัวนี้เป็นที่ว่าหนูส่งให้ที่3 คลิปนั่นแหละ
อืมครับอ๋อแต่แฟนเดินออกมาปุ๊บนี่นะฮะพอเดินออกมา
หนูก็เลยให้ออกไปข้างนอกไปคุยกันอยู่นู่น
ก็ออกไปข้างนอกอ่ะเดินเลยครับคุณจอยครับ
เดินเดินเลยขอบคุณ
อ่ะคุณจอยครับอ่ะเดินไปตรงไหนฮะ
เนี่ยหนูก็เดินมาคุยตรงนี้แฟนห
อ่ะเดินคุยตรงนี้
นูก็ออกมาตรงนี้
อ่ะมาตรงนี้
แล้วมันก็จะลากแฟนหนูไปนู่นตามคลิปเลยอ่ะแล้วหนูก็เลยดึงแฟนหนูไว้ดึงบอกว่าพี่อย่าลงไปอย่าลงไปมันจะพาไปลงไปตรวจฉี่ตรงนู้น
อืมอืมอืม อืม
มันจะหลบมุมกล้องไงเพราะมันรู้ว่ามีกล้องไง
อ๋อที่ว่าภาพตามคลิปถอยรถออกใช่ไหมฮะตอนนั้นปะ
ไม่ตอนนี้แหละคือตำรวจสายตรวจไปแล้วจะไปโรงพักกันอันนั้นน่ะใช่ใช่ค่ะ
อ๋อจะไปโรงพักกันอ๋อตอนนั้นเขาจะเรียกเขาจะลากตัวเราลากตัวแฟนไปตรวจอีกมุมหนึ่ง
ยังจอดรถตรงนั้นอยู่
จอดรถตรงนี้นะฮะโอเคฮะเดินเลยครับคุณจอยครับเดินคนเดินเลยครับ
ใช่ใช่ใช่จอดรถตรงนี้อยู่ เนี่ยเขาจอดรถตรงนี้เลยพี่เนี่ยจอดตรงนี้เลยท้ายเขาอยู่ประมาณเนี้ย
ครับ อือฮึ
เนี่ยหัวรถเขาอยู่ประมาณเนี้ย
ครับ
เนี่ยท้ายอยู่ประมาณนี้หัวรถอยู่ประมาณเนี้ยแล้วเขาเอาแฟนนู้นมาฉี่ตรงนี้ มาฉี่ตรงนี้ก็มาตรวจตรงมอรถเขาตรงเนี้ย
อืม
แล้วบัดทีนี้นุกก็เลยถ่ายวิดีโอนุกก็เลยคุมเซิงมาแล้วบัดทีนี้นุกก็เลยบอกเขาเปิดแมสเขาบอกว่าคุณมีสิทธิ์อะไรคุณมาสั่งผมเปิดแมสเขาว่าอย่างเงี้ย
อืมครับเอามาฉีดตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยเนี่ยบอกพี่เขาสิไปชี้ดิ
ชี้เลยครับ
ไปชี้เลยไปชี้เลยเนี่ยตรงนั้นเลย
มุมนี้เลย หันหน้าเข้ากำแพงเลย
หันหน้าเขาตรงกำแพงเลยแล้วก็มายืนตรวจตรงหัวรถเขาตรงเนี้ย
รถ รถเจ้าหน้าที่จอดบริเวณนี้
บริเวณนี้เลยค่ะบริเวณนี้เลย
แต่พอตรวจได้ฉี่แล้วปุ๊บไปตรวจที่หัวรถไปวางที่หัวรถ
ใช่ไปตรวจที่หัวรถอย่างเงี้ย
ไปจิ้ม
จิ้มไหมพี่จิ้มไหมเพราะพี่เขาอยู่ตอนนั้นพี่เขาอยู่ด้วย
ไหมใช่ไหม จิ้มไหม จิ้มนะ แล้วต่อฮะต่อมาเขาว่าไงครับจิ้มเสร็จแล้วเขาบอกไงฮะ
จิ้มเสร็จเขาก็ไม่พูดอะไร
เขาไม่พูดแล้วเพราะมันไม่มีอะไรอ่ะพี่
อื
มันไม่มีอะไรเขาบอกเขาแล้วเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าตรวจเจอนี่จับเลยนะเขาบอกแบบนี้ถ้าเกิดว่าตรวจเจอนี่จับเลยนะ
ม ถ้าตรวจเจอแล้วจับเลย
มันพูดกันในคลิปอะตามคลิปเลย
ครับ
นั่นแหละ มันเฮี้ยไอ้เฮี้ยเนี่ย
หลังจากที่ตรวจเสร็จแล้วมีไงต่อครับ
แล้วก็บัดทีนี้ เขาก็มาคุยแล้วกับพี่เขานี่แหละแล้วบัดทีนี้นุกก็เลยโทร
เขาคุยอะไรบ้างครับพี่เขาคุยอะไรบ้างตอนนั้นที่จำ
ตรวจเสร็จแล้วก็ไม่ได้คุยอะไรแล้ว
แล้วบัดทีนี้นุกก็เลยโทรหา191 191มาแล้วก็ไปโรงพักกัน
อ๋อโทรหา191ด้วย
หนูนี่แหละเป็นคนโทรว่ามาดูให้หนูหน่อยมันใช่หน่วยงานไอ้ของราชการจริงไหมแล้วบัดนี้ก็ไปโรงพักกันไปโรงพักกันแล้วบัดนี้มันไม่ได้พาเข้าไปตรงนั้นมันพาเข้าไปห้องข้างหลังข้างๆโรงพักมันที่หนูบอกอ่ะมันเป็นบอกมันเขียนบอกว่าห้องสืบสวนอะไรประมาณเนี้ย
อื ม ครับ ตอนที่ขึ้นรถไปนะขึ้นรถใครไปฮะน้อง
หนูเอารถหนูไปเอง
ไม่ใช่ คุณชาญนะคุณชาญ
ไปด้วยกันกับหนู
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันกับหนู
อ๋อเอารถส่วนตัวเราไป
ใช่มันให้ตามมันให้ตามมันไปหนูก็เลยตามไป
อ๋อมันขับออกก่อนเราก็นั่งสองคนไปรถเรา
ใช่ ใช่ใช่กับลูกหนูใช่
กับลูก
ใช่
แล้วไปถึงโรงพักว่าไงครับ
ไปแล้วมันก็ให้เข้าไปห้องนั่นแหละมันบอกว่าอย่าไปข้างหน้าโรงพักนะไปข้างหลังเลยมันบอกว่ามันไปข้างหลังเลยมันบอกหนู
ไล่ไปข้างหลังเลย
ใช่หนูก็เลยขับหนูเป็นคนขับรถหนูก็เลยขับไปจอดไปข้างหลัง
ครับ
ไปห้องพักมันก็จะเป็นเขียนป้ายเล็กๆว่าห้อง
ห้องสืบสวนฝ่ายสืบสวน
ฝ่ายสืบสวนสืบสวนใช่ไหม มันก็เป็นห้องเล็กๆอะพี่และ
อ่ะแล้วเล่าเหตุการณ์ให้ฟังตอนถึงโรงพักแล้วให้สืบสวนแล้ว
ไปถึงแล้วบัดทีนี้เขาก็เลยขอบัตรประชาชน พี่เขา
อืม
ขอแล้วเขาก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรเขาก็ไม่ได้ให้เซ็นเอกสารหรอกสักพักเขาก็มาถามว่าลูกเรียนที่ไหน
อืม
แล้วบัดทีนี้คุณทำอะไรกับภรรยาทำงานอะไรหนูก็บอกคุณเป็นแม่บ้านดูแลลูกไปสอบรับไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้วก็มันไม่มีอะไรแล้วเขาบอกเงี้ยไม่มีอะไรก็กลับได้แล้วหนูก็เลยถามว่าพี่ แล้วใบลงบันทึกประจำวันไม่มีให้หนูเลยเหรอเอกสารหลักฐานอ่ะเขาบอกไม่มีมันตรวจมันไม่เจอก็ไม่มีก็คือไม่มีกลับได้เลยเขาว่าอย่างเงี้ยหนูก็เลยบอกว่ามันง่ายไปไหมหนูก็เลยว่าแบบเนี้ย
อืม อืม
ไปถึงก็ต้องถ่ายรูปอยู่นะพี่
ก็นั่นแหละก็ถ่ายรูปก็บอกไป
เราถ่ายรูปอยู่
ถ่ายรูป
แล้วบอกพี่เขาไปแล้วว่าถ่ายรูปถ่ายอะไรแต่ไม่ได้เซ็นเอกสารกูบอกไปหมดแล้ว
ครับอืมฮึ อ้อน อืม
ถ่ายรูปหน้าหลังข้างอย่างเงี้ย
อะไรถ่ายรูปแค่นั้นก็รู้แล้วแหละเขารู้แล้วแหละเจ้าหน้าที่อ่ะ
อืม
นั่นแหละบัดทีนี้พอถ่ายเสร็จแล้วเขาบอกมีอะไรไล่กลับหนูก็เลยบอกถามว่าอ้าวไม่เห็นมีใบลงบันทึกประจำวันให้หนูไม่เห็นมีเอกสารอะไรให้หนูเป็นหลักฐานเพื่อเป็นหลักฐานเก็บไว้เขาบอกมันตรวจไม่มีอะไรก็ไม่เป็นไรกลับบ้านได้เลยหนูบอกมันง่ายไปไหมพี่
ครับครับ อื ม ครับ อืม
แล้วครอบครัวหนูเสียหายนะมันง่ายไปไหมพูดแบบนี้พูดง่ายๆ
นี่เหรอพี่เอานี่เหรอ
มันคิดว่ามันรู้กฎหมายอยู่คนเดียวไงพี่
อื มครับ
มันจะมาขูดรีดอย่างนี้มันไม่ได้
เลือกดูภาพที่ข้างรถข้างรถอ่ะ
เอาดูข้างรถ
เออข้างรถ
นั่นแหละพี่แค่นั้นแต่มันก็จบแค่นี้ก็กลับบ้านของใครของมันเลยแบบทีนี้
อืม ไปข้างรถ อืมอืม
และแฟนหนู ก็
อ่าอ่า
บอกว่าถ้ามันมีครั้งที่สองก่อนค่อยว่ากัน
อันนี้ใช่ไหมครับที่ ตรวจ
ใช่
หน้ารถใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะใช่นี่เห็นไหมเขาถือในมือเขาเห็นไหมพี่เห็นไหม
อ่านี่นะฮะ
ในคลิปก็มีซองสีน้ำเงินน้ำเงินหน่อยอ่ะ
คือคุณชาญเนี่ย สามีคุณจอยนี่คือใส่เสื้อสีขาว
สีขาวจ้ะจ้ะ
อันนี้หน้ามานี่แหละ
สีขาว
ใช่ค่ะ
นะฮะ ภาพนี้นะฮะท่านผู้ชมครับภาพข้างรถอีกทีหนึ่งที่ ข้างรถ มันมีข้างรถด้วยเดี๋ยว ตอนที่รถจอด ตอนที่รถจอดอยู่นะ รถจอดอยู่ข้างรถน่ะกำลังยืนออยู่ข้างรถใช่ไหม
ใช่
อหรือข้างรถอ่ะ
นี่ป่ะ
ภาพนี้แบบ เดี๋ยวนะอันหนึ่งนะเดี๋ยว นี่นะฮะ
นี่ภาพนี้ภาพนี้
ภาพนี้ฮะมุมนี้ใช่ไหมฮะมุมนี้ใช่ไหม
ภาพนี้
ใช่แล้วใช่แล้วพี่อันนี้นี่เห็นไหมมันถืออยู่เห็นไหมใช่ใช่
ฮะมุมนี้ใช่ไหมฮะแฟนคุณจอยนี่ใส่เสื้อสีขาว
ใช่ค่ะใช่
อ่า
มันอยากดังก็จัดให้มันดังไปอีกรอบหนึ่งก็ได้
ครับ อืมนี่ฮะ และคนนี้ใช่ไหมชี้หน้านะฮะ ชี้หน้า
คนที่ใส่แมสใช่ไหม
ใช่ละ
ใช่ไอ้คน
คนชี้หน้าน่ะ
ชี้หน้าหนูไอ้คนที่ใส่แมสน่ะ
เออนั่น
มันบอกว่าหนูมีสิทธิ์อะไรมาถ่ายมันแล้วมันมีสิทธิ์อะไรเข้ามาตรวจแบบไม่มีเอกสารหลักฐานมันมีสิทธิ์อะไรหนูก็อยากจะถามมันคืนเหมือนกันนะ
อ๋อ นี่นะฮะเขาอ้างเป็นสืบนะฮะเราก็
มันอ้างเนี่ย
อ้างเป็นสืบใช่ไหมฮะคุณจอย
มันชี้หน้าหนูเนี่ย
คนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะนี่ไงมัน
นี่ครับ
ที่ตรวจมันนี่ไงนี่ไงพี่ที่ตรวจมัน
อ๋อที่ตรวจอ๋อนี่ไงฮะที่ตรวจฮะมือข้างล่างนะครับท่านผู้ชม
นี่แหละนี่แหละที่ตรวจมันเนี่ย นั่นแหละ
ไม้จิ้มอันนี้ก็ซองเป็นซองใช่ไหมเป็นซอง
ใช่ใช่เป็นซองนะพี่เนาะ
ครับใช่ครับ
อืม
ดีนะมันไม่เอาอะไรมายัดก่อนนั่นน่ะ
ครับ
ถ้างั้นน่ะซวยแพ้รับบาปแฟนหนูอ่ะ
อืม
แกก็ปฏิเสธได้
อืมใช่ไหมฮะ
แต่วันนี้มันมีการพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
ใช่ใช่แต่มัน
อ่า โอเคนะฮะ
จะนานหน่อยไงถ้าเป็นอย่างนั้นมันใช้เวลาใช่มัน
เดี๋ยวใช้เวลามันจะช้า
ใช้เวลาใช้
ใช้เวลามันนานไง
ตามขั้นตอนเสีย
เวลา
เราก็เสียเวลาเรา
ครับ
วันนี้จะมายัดชี้ซัวก็ไม่มีทางบอกไว้ก่อน
ทำ
อันนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ใช่ค่ะพี่ใช่ค่ะ
ตั้งแต่วันที่
21 กันยา
21 กันยา 2567 เวลา 13 นาฬิกาเศษมาบ่ายโมงกว่าบ่ายโมงกว่าประมาณนั้นนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะประมาณ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะพี่ใช่ค่ะ
แล้วก็หลังจากที่เมื่อเช้านี้ทราบว่ามีการโทรมา
ครับ
โทรมาหาแฟนหนู
ใครโทรมาครับ
ก็กลุ่มน่าจะเป็นกลุ่มนั้นใช่ไหมพี่
กลุ่มนั้นน่าจะเป็น
อืม
หัวหน้าเขานะที่อ้วนๆนะ
หนึ่งในนั้นใช่ไหมที่มาวันนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อหนึ่ง
น่าจะ
ก็เขาเอาเบอร์ไป
ในนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ
กับคนพวกนั้นแหละ
อ๋อเขาบอกว่าไงบ้างครับ
กลุ่มพวกนั้นแหละเขาเอาเบอร์
เขาถามว่าแฟนลง คลิปอะไรไว้ ทำให้เขาเสียหายหนักเลย
อืม อ๋อ
ผมบอกผมไม่รู้ผมทำงาน
เหรอ
21 กันยาเวลา
เพราะว่าแฟนหนูเขาไม่รู้หรอกหนูเป็นคนจัดการเอง
เยอะกันยา บ่ายโมง บ่ายโมงกว่า อ๋อเขาบอกว่าเขาเสียหาย
ครับ
อืมแต่เราไม่เสียหายเหรอ
ผม
คุณจอยเสียหายไหม
เสียหายหนัก
เออเสียหายหนัก
หนูเสียหายหนักนะ
นะฮะ
หนูนอนไม่หลับเลยแต่ว่าแฟนมันยอมหนูจะเอาแต่เรื่องแต่วันนั้นแล้วแต่แฟนหนูมันยอมมันบอกว่ามีครั้งที่สองก่อนแต่หนูไม่
อืม อืม ครับ
หนู
อืม
อ่ะหนูสู้อยู่แล้วเพราะว่าหนูไม่ผิด
ครับ อันนี้เราต้องเดินให้ถึง
ใช่
สิทธิ
ถูกต้องพี่ถูกต้องพี่พูดถูกขอบพระคุณมากๆเลยพี่
มนุษยชนแห่งชาติ นะฮะ ต้องไปนู่นเลยฮะต้องไปนู่นเลยฮะ
ขอบพระคุณมากๆเลยใช่ค่ะ
เพราะว่านี่มันคือการปฏิบัติหน้าที่อย่างนี้มันไม่ใช่นะครับมันไม่ถูกต้องนะฮะ
มันไม่ใช่ มันไม่ถูกต้องใช่
เป็นการละเมิด
เป็นการละเมิด
ใช่ครับใช่ครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้น
เอกสารก็ไม่แสดง
อืม
กล้อง body cam ก็ไม่มี
อืม อืม
อะไรก็ไม่มีเลยบัตรของคอใครก็ปริ้นขึ้นไม่ได้ถ้าเป็นพวกมิจฉาชีพใช่ไหมพี่
อืม อืม อืม
แล้วก็ไม่ให้เราจับอ่านไม่ให้เราจับดูอะไรเลย
แต่คุณจอยดูโทรศัพท์ที่คลิปนะเปิดคลิปนิดนึงนะพอดีเปิดไม่ได้อยู่ในรถเปิดคลิป
เดี๋ยวหนูใส่แว่นมาแป๊บนึง
มีคลิปเดียวมีคลิปเดียวมีคลิปเดียวแหละเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ชมนะฮะว่าวันนั้นการพูด การสนทนากันในคลิปนะฮะเดี๋ยวซูมได้
แป๊บนึงนะพี่นะ
ลองดูนะ
คลิปตัวที่ลงให้หนูอันนั้นน่ะเหรอ
นั่นแหละฮะนั่นแหละคลิปวิดีโอนะฮะ1 นาทีกว่า เขาอ้างเป็นสืบหนองแขมสน.หนองแขม
คลิปตัวไหนพี่อ่ะเดี๋ยวเอาเลย
คลิปที่ไม่ใช่คลิปแรกคลิปที่ถ่ายมือถืออ่ะ
อ๋อที่ถ่ายมือถือโอเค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 ทางนั้นเข้าตรงนี้โอเคโอเคโอเค
ที่ถ่ายมือถือที่ถ่ายมือถือ ดูที่ถ่ายมือถือ
โอเคโอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมันรูปมันเยอะเกินแป๊บหนึ่งพี่ เยอะเกินเห็นแล้วจ้ะเห็นแล้วจ้ะ
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมครับรอสักครู่นะครับ เปิดเลยฮะเปิดเลยเปิดเลย เปิดคลิปเลยฮะ
นี่จ้ะเปิดแล้ว
ยังแตะก่อนโอเคอ่ะได้ละได้ยัง เอา
เอ้าตัวนี้เดี๋ยว
ทำไมไป <coughs> เอาใหม่เอาใหม่
แป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่ง
<laughs> ได้ท่านผู้ชมรอได้
แป๊บหนึ่งนะคะพี่แป๊บหนึ่งนะคะ อ๋อตรงอยู่ตรงนี้มันมีอันนั้นเราแคปมานั่นนะตัวนั้น
โอเค โอเคอ่ะเปิดเสียงด้วยเปิดเสียงด้วยเปิดเสียงดังๆเลย
เอาเสียง เปิดแล้วค่ะเดี๋ยวหนูเอาเสียงขึ้นเยอะๆเลย พี่มาดีแต่ว่าหนูก็กลัวเหมือนกันพี่
อ่ะ เอาไหนละปรับมาครับปรับหน้ามา
อ้าวโอ้ย
ภาพหายเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
ตาหนูก็ยังไม่ดีอยู่ ไม่ลงไม่ลงแต่ว่าหนูอยากให้สายตรวจมาตรวจ เดี๋ยวรู้จักไหม
ดูนะครับท่านผู้ชมครับนั่นแหละเดี๋ยว
เพราะว่าหนูก็กลัวเหมือนกันกลัวคนแกล้งแล้วแหละ
มืดๆหน่อย เดี๋ยวนี้มืดหน่อย
คลิปเดียวนี่แหละที่หนูถ่ายได้อะแฟนหนูเลยนะ ไม่มาดีไม่มาดีก็ว่าหนูกลัวหนูก็กลัวมากหนูกลัวคนแกล้งอะพี่เพราะว่าหนูอะก็ไม่ค่อยถูกกับคนแถวนี้ด้วย และบัดทีนี้คือแฟนหนูที่หาเช้ากินข้าวแฟนหนูขนาดบุหรี่ยังไม่สูบเลย เดี๋ยวจะได้เรียก
เอามานี่มานี่ให้แฟนคุณถ่ายรูปไป มาถ่ายนี่
ไม่ต้องไม่ต้อง
เอามา
แฟนหนูอะบุหรี่ยังไม่สูบเลยไม่หนูไม่เอาหนูไม่รับเงินอยู่แล้วหนูไม่รับ อยู่แล้ว หนูไม่รับมันแฟนหนูบุหรี่เขายังไม่สูบเลย
เราก็มีกล้องอยู่แล้ว
พี่จ๋าขออนุญาตไอ้แมทออกหน่อยได้ไหม
คุณมีสิทธิ์อะไรมาสั่งผม
เอาหนูขออนุญาตนะคะถ้าเกิดว่าพี่ไม่อนุญาต
คุณมาถ่ายผมเนี่ยถ่ายไปทำไมเนี่ย
นั่นแหละพี่ได้แค่นั้นแหละหนูก็เลยปิด
ครับ
หนูก็แค่นี้หนูก็รู้เรื่องยังไงหนูก็เลยปิด
อ่ะโอเคนะฮะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ เราอยู่กันที่ เพชรเกษมซอย77นะครับเขตพื้นที่ของสน.หนองแขมนะครับที่มี ชาย3คนนะครับอ้างเป็นชุดสืบของสน.หนองแขมนะฮะมาเรียก
แฟนหนู
สามีคุณจอยนะฮะคือคุณชาญ ออกไปตรวจปัสสาวะนะหน้าบริเวณหน้าบ้านตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ ตรงนี้นะฮะ บริเวณนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวหนูจะทำให้เขาอยู่เขานี้เดี๋ยว
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ทำให้เขาก่อนว่า
เดี๋ยวเรื่อง
แต่ของหนูบันทึกอยู่แล้วแต่ของเขา
ทางคดีหรือการร้องเรียน ในขั้นตอนต่อไปนะฮะ เดี๋ยวจะพูดคุยกับน้องเขา ครับ โอเคครับขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับขอบคุณคุณจอยนะครับขอบคุณครับคุณจอยครับขอบคุณครับขอบคุณครับอันนี้ก็เป็น
ค่ะขอบคุณนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณทีมงานทุกๆคนนะคะ
ทีมงานนะฮะทีมงานนะฮะทีมงานนะฮะทีมงานนักรบด่านเถื่อนสรรสร้างสังคมนะของท่านเกรียงไกรไทยอ่อน นะท่านผู้ชมครับ โอเคครับผมหนุ่มสารยาผู้สื่อข่าวภาคสนามหนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวยกรรมรายงานออกจากถนนซอยเพชรเกษม77ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะบาย